ข้าพเจ้าจะยืนเฝ้าอยู่ ข้าพเจ้าจะยืนที่หอคอยและเฝ้ารอเพื่อจะดูว่าพระองค์จะตรัสอะไรแก่ข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะทูลตอบอย่างไรในเรื่องการร้องทุกข์ของข้าพเจ้า พี่น้องฮาบากุกก็มีปัญหาเหมือนกับเรานะคืออธิษฐานแล้วไม่มีคำตอบจากพระเจ้าเลยฮาบากุกก็อธิษฐานอีกแล้วท่านก็บอกว่าจะรอคอยคำตอบจากพระเจ้านะดูว่าพระเจ้าจะตอบในเรื่องนี้อย่างไรบางครั้งคำอธิษฐานของเราในเรื่องที่มันยากในเรื่องที่มันดูตันว่า มันดูไม่มีคำตอบเลยแล้วเราก็อธิษฐานพระเจ้าโดยที่เราเองบางครั้งก็ไม่รู้เลยว่าควรจะอธิษฐานว่าอย่างไรแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เรารอดูว่าอืมพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราอย่างไรพระเจ้าจะมีวิธีการอย่างไรนะคะ พี่น้องคำอธิษฐานของฮาบากุกแล้วการรอคอยของท่านเนี่ยมันย้อนถึงเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านะคะในวันนั้นที่เราไปพายเรือแล้วเรือมันคว่ำเนื่องจากกระแสน้ำแล้วข้าพเจ้าก็คือ กระเป๋าที่ถือไปด้วยนะคะมันตกน้ำแล้วมันก็หายไปห่างจากจุดที่เราขึ้นฝั่งนะคะประมาณสามร้อยเมตรซึ่งในเวลานั้นข้าพเจ้าไม่คิดแม้แต่กระทั่งอธิษฐานขอพระเจ้าว่าช่วยหากระเป๋าให้ลูกหน่อยเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้ามันดูเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าในขณะที่น้ำเชี่ยวแล้วก็กระเป๋าเนี่ยมันเป็นแม่น้ำใหญ่นะพี่น้องมันไม่ใช่ในคลองที่เราจะมองเห็นแต่มันเป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำในเพชรบุรีแม่น้ำแก่งกระจานซึ่งกระเป๋าเนี่ยตกไปตรงจุดไหนเราก็จำไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็มันเป็นป่าแล้วก็เป็นน้ำที่ไหลอยู่ตลอดเวลามันมองไม่เห็นอะไรเลยพี่น้องแล้วเราจะสามารถหาเจอได้อย่างไรมันเป็นไปไม่ได้เลยนะคะข้าพเจ้าไม่คิดแม้กระทั่งจะอธิษฐานขอพระเจ้าว่าพระเจ้าขอช่วยหากระเป๋าให้หน่อยแต่ลึกๆแล้วนะคะถึงปากไม่ได้อธิษฐานแต่ในหัวใจนะคะอธิษฐานในใจแค่บอกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ถ้าพระเจ้าจะให้ลูกหาเจอพระเจ้าจะมีคำตอบแต่ในใจก็ถามว่าข้าพเจ้าจะคอยดูว่าพระเจ้าจะทำแบบไหนพระเจ้าจะตอบข้าพเจ้าแบบไหนพระเจ้าจะทำอย่างไรซึ่งในปัญญาของมนุษย์มันคิดไม่ออกเลยในวิธีการแล้วข้าพเจ้าก็ไม่ทำอะไรเลยนะคะ คนที่รีสอร์ทบอกว่าให้นักประดาน้ำช่วยลงหาไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คุ้มในการหานะเพราะว่าเรามีกุญแจรถมีโทรศัพท์ iPhone ที่อยู่ในนั้นแล้วมีเงินอยู่ในนั้นเกือบ สองหมื่น นะคะซึ่งมันก็คุ้มที่เราควรจะหาแต่สำหรับข้าพเจ้าเนื่องจากมองดูว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่าให้เสียเวลาของคนเหล่านั้นเลยแต่ในใจก็บอกพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้าจะช่วยกู้พระเจ้าจะทำได้แล้วพระเจ้าจะทำยังไงพระเจ้าจะทำยังไงข้าพเจ้านึกไม่ออกเลยพี่น้องแต่ผ่านไปห้านาทีนะคะเราก็สามารถเจอกระเป๋านั้นได้อย่างอัศจรรย์เพราะว่าน้องเขยนะคะแล้วก็ลงไปในน้ำตรงจุดที่เราเอาเรือขึ้นมาแล้วนะคะแล้วเขาก็มือล้วงไปอย่างสุ่มๆไปใต้น้ำในขณะที่น้ำเชี่ยวพี่น้องพระเจ้าอัศจรรย์แค่ไหนนะคะกระเป๋านั้นลอยมาแล้วสายของกระเป๋ามาคล้องอยู่ในแขนที่เขาล้วงลงไปใต้น้ำ พี่น้องมันเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่พระเจ้า แต่พระเจ้ามีวิธีการที่จะทำได้ แล้วเมื่อเขายกแขนขึ้นมาก็เห็นกระเป๋าที่เราหาอยู่ พี่น้องจังหวะและเวลานะคะระยะของจุดที่ตกกับจุดที่เราเจอ แล้วกระแสน้ำนะคะแล้วระยะเวลาที่มันข้ามผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันอยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้าถ้าพระเจ้าจะทำนะถ้าพระเจ้าจะมีคำตอบให้กับเราพระเจ้าสามารถทำได้เจาะจงมากแล้วครั้งนั้นเป็นประสบการณ์ที่ทำให้ข้าพเจ้ายึดว่าพระเจ้าทำอะไรก็ได้เพราะว่ามีหลายครั้งที่เมื่อเราอธิษฐานแล้วพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของเรานะแล้วเป็นเรื่องที่ง่ายๆด้วยบางครั้งทำให้เราสงสัยนะว่า หรือพระเจ้าจะทำไม่ได้หรือมันจะยากไปสำหรับพระเจ้าแต่ในประสบการณ์ครั้งนั้นนะมันเป็นประสบการณ์ที่ฝังลึกในหัวใจในความเชื่อของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าสามารถทำงานตอบคำอธิษฐานได้อย่างเจาะจงมากแม้กระทั่งเราไม่ได้อธิษฐานด้วยซ้ำแต่สิ่งนั้นจำเป็นสำหรับเราบางครั้งพระเจ้าจะให้ประสบการณ์เราซึ่งมันยากในการจะอธิบายได้แต่ข้าพเจ้ารู้ว่าครั้งนั้นไม่ใช่เหตุบังเอิญเพราะว่ามีอีกหลายสัญลักษณ์ที่พระเจ้าทรงสำแดงให้เห็นว่านี่คือคำตอบที่มาจากพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงทำนะบางครั้งประสบการณ์ดีๆที่อัศจรรย์แบบนี้ เราจะต้องนึกย้อนกลับไปเวลาที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยพระเจ้าเวลาที่เราเริ่มรู้สึกท้อที่พระเจ้าไม่ตอบคำอธิษฐานของเรานะคะเรานึกย้อนกลับไปแล้วมองดูว่าโอ้มันมีเวลาที่พระเจ้าทำการอัศจรรย์แบบนั้นได้แต่ทุกสิ่งมีเวลาที่เหมาะสมของมันนะคะเราจะต้องรอเวลาพระเจ้าบอกฮาบุกุกว่านิมิตนั้นมันจะรอเวลานะเพราะฉะนั้นคำตอบของพระเจ้ามาแน่นะพระเจ้าบอกเองเลยว่าถึงจะดูช้าไปก็คอยสักหน่อยนะ มันจะมาถึงแน่นอนมันจะไม่ล่าช้าเพราะว่าพระเจ้าจะไม่สายเกินไปบางครั้งเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันโอ้โหเร่งรีบรีบร้อนมากเลยพระเจ้าจะต้องตอบเดี๋ยวนี้นะจะต้องได้เดี๋ยวนี้ไม่งั้นมันจะไม่ทันแต่พระเจ้ารู้นะว่าเวลาไหนที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรานะเพื่อที่เราจะมีประสบการณ์กับพระเจ้า แล้วเราจะฝึกในการที่จะไม่ตามเนื้อหนังของเรานะคะบางคนเนื้อหนังเนี่ยแบบโดดเด่นมากทำอะไรก็อยากให้ได้อย่างใจ แล้วก็จะบังคับพระเจ้าให้ได้อย่างใจตัวเองนะครับแต่พระเจ้าไม่ฟังนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักในการถ่อมใจที่เราจะฟังเสียงของพระเจ้ารอเวลาของพระองค์แล้วให้พระองค์นั้นเป็นคำตอบแล้วให้ทุกสิ่งอยู่ในแผนงานและน้ำพระทัยของพระเจ้าสิ่งที่เราจะต้องตอกย้ำตัวเองก็คือ เราจะต้องโฟกัสที่พระเจ้าอย่าโฟกัสการรีบร้อนของเนื้อหนังนะคะเพราะว่าพระเจ้าจะไม่สายแน่นอนพระเจ้าจะทันเวลาเสมอนะคะให้เรายึดติดอยู่กับพระเจ้า อย่าแบบรอพระเจ้าไม่ไหวแล้วฉันก็ไปทำตามวิธีทางของฉันเองนะคะอย่าให้เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลานี้นะคะพี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะอธิษฐานเรื่องอะไรกับพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคู่พระพรความเจ็บป่วยหรือการงานการเงินการไถ่ในเรื่องของคนที่ยังไม่เชื่อในครอบครัวเรานะคะความสัมพันธ์อะไรต่างๆพี่น้องบางครั้งบางสิ่งใช้เวลาที่นานมากนะคะช่วงที่ข้าพเจ้าแต่งงานใหม่ๆความสัมพันธ์นั้นแย่มากๆนะจนข้าพเจ้าเกือบจะอยู่ไม่ได้แล้วก็ถอดใจแล้วนะตอนนั้นคิดว่าจะเลิกแล้วแต่เสียงของพระเจ้าดังก้องในหูว่าอย่าเลิกเพราะว่าคนนี้คือคู่พระพร พี่น้องแล้วตั้งแต่วันนั้นนะวันที่พระเจ้าพูดกับข้าพเจ้าว่าคนนี้คือคู่พระพรแล้วเราต้องอยู่ต่อนะคะกว่าทุกสิ่งมันจะเริ่มลงตัว จากวันนั้นจนถึงวันที่ทุกสิ่งเริ่มลงตัวมันใช้เวลาถึงเจ็ดปีพี่น้อง แต่อะไรที่มาจากพระเจ้านิมิตนั้นเราจะต้องเขียนไว้เราจะต้องจำไว้ว่านี่คือนิมิตที่มาจากพระเจ้านั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องต่อสู้เพื่อให้นิมิตนั้นเกิดผลสำเร็จนะไม่ใช่ว่าพระเจ้าให้อะไรเรานิมิตนั้นแล้วมันจะง่ายมันไม่ใช่ง่ายนะคะพี่น้องพี่น้องดูโยเซฟดูดาวิดที่มีการส่งเรียกมันไม่ได้ง่ายกว่าที่เขาจะได้รับตำแหน่งจริงๆมันมีการต่อสู้มีการที่เราจะต้องยึดนิมิตของเราไว้ให้แน่นยึดพระสัญญาของพระเจ้ายึดถ้อยคำของพระองค์ว่าถ้าพระองค์บอกว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราเราก็ต้องยึดนิมิตนั้นจนกว่าที่มันจะเกิดขึ้นด้วยการอธิษฐานและการประกาศว่าเรายึดนิมิตเรายึดสิ่งที่เราได้รับนะสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้ายึดไว้ก็คือนิมิตนะข้าพเจ้าจะประกาศเสมอว่าข้าพเจ้าประกาศแล้วยึดนิมิตนี้ไว้พระเจ้าทรงตรัสว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นตามถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้มุสาพระเจ้าไม่ได้โกหกแต่เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องยึดไว้อย่าปล่อยมือออกไปนะคะอย่าปล่อยมือไป ถ้าปล่อยมือไปแล้วพี่น้องเรียกกลับคืนมานะคะเรียกย้อนนิมิตเหล่านั้นกลับคืนมาเพราะนั้นให้เราใคร่ครวญดูว่าพระเจ้าเคยตรัสอะไรกับเราที่เป็นพระสัญญาของพระองค์หรืออะไรที่เราอธิษฐานขอจากพระเจ้านะสิ่งที่พระเจ้ายังไม่ตอบพี่น้องยึดพระสัญญาของพระเจ้า พระเจ้าอาจจะยังไม่ได้พูดกับเราเป็นคำพูดนะแต่ในพระวจนะของพระเจ้า เป็นพระสัญญาที่พระองค์จะทรงทำเช่นนั้นเมื่อเราเจ็บป่วยเราอธิษฐานขอให้พ้นความเจ็บป่วยนั้นพี่น้องเราก็ต้องยึดพระสัญญานั้นแล้วประกาศทุกถ้อยคำ ข้อพระวจนะของพระเจ้าที่มันเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยโดยรอยแผลเฆี่ยนของพระเยซูข้าพเจ้าหายดีข้าพเจ้าได้รับการรักษาให้หายแล้วเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าปฏิเสธความเจ็บป่วยที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าแต่มันมาจากมารซาตานเราประกาศตัดสัมพันธ์แล้วหักแอกของความเจ็บป่วยนั้นออกไป เราอธิษฐานเราหักแอกพันธสัญญาที่เคยทำกับมารซาตานสัญญาอะไรก็ตามที่บรรพบุรุษเคยทำกับวิญญาณชั่วเหล่านั้นในพระนามของพระเยซูเราหักแอกเราอธิษฐานเราหักแอกการกดขี่ข่มเหงเราหักแอกความยากจนเราหักแอกของความเจ็บป่วยเราหักเราตัดสัมพันธ์กับคำดูถูกคำสาปแช่งที่มาจากอดีต คำสาปแช่งที่มาจากไหนก็ตามเราอธิษฐานเราหักแอกคำสาปแช่งเหล่านั้นทั้งหมดนะคะ สิ่งเหล่านี้พี่น้องเราจะต้องคอยอธิษฐานแบบนี้เสมอไม่ใช่การอธิษฐานว่าโอ้พระเจ้าลูกอธิษฐานนานแล้วเมื่อไหร่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของลูกสักทีพี่น้องนั่นคือท่าทีของเด็กๆนะคะแต่ท่าทีของผู้ใหญ่คือเรารู้ว่าพระเจ้าสัญญาอะไรเรารู้ว่าเรามีมรดกอะไรเพราะฉะนั้นเราจะยึดแล้วกุมมรดกของเราให้แน่นนะคะพี่น้องอย่าปล่อยให้ความท้อใจหรือการอ่อนล้าในการรอคอยเข้ามานะคะแต่เราอธิษฐานแล้วมองกลับไปที่พระเจ้ายึดพระสัญญานั้นไว้แล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่ดีสำหรับชีวิตของเรานะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องได้รับการหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า ถ้าพี่น้องชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และถ้าพี่น้องต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆ สามารถที่จะกดได้ที่ playlist ที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ